คืองวดงวดนี้คือ
ให้ ให้ฮึกเหิม
คือฮึกเหิมคือสี่ หลักหน่วย
ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่เราคำแต่เราคำนวณได้แค่นี้
บน ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ว่าเราให้หลักไว้ อืม
นี่ก็เลยมั่นใจว่า สี่น่ะมาแน่นอน ตัวชูโรงเขา หลักสิบมันก็จะมีหกคำเป็นไปได้คือสามสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่อะไรก็ได้แต่ว่าที่ผมเน้นเน้นห้าสี่
อืมเน้นๆที่ลุงป๋อง ถ้าคนมีงบน้อยก็ซื้ออย่างเดียว
ตัวเดียวก็ได้
เลขเดียวพอ
ซื้อลองเล่นๆไหมห้าสี่ตัวเดียว
ซื้อเล่นๆไปห้าสี่
สิบบาท
<laughs> และวันนี้เดี๋ยวมาดูแผงลุงป๋อง มีไหมห้าสี่มาดูกันเลย
ก็มันเข้าเลขแปรเราเลย
นะผมเห็นอยู่นะแวบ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 
นี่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 
นี
เข้าเล่ขแปรพอดีแต่ว่า
เข้าเลขแปรเลย
สิบแปดล้านนะจ๊ะ
อ่า
สิบแปดล้าน
คุณตุ๊กกี้สนใจไหมครับสิบแปดล้าน
เป็นไปได้อยู่มันเข้ากลุ่ม
ไม่เราพอเพียงอ่ะหกล้านเราก็เหลือเฟือแล้วนะ
ก็ไม่เป็นไรครับเอาทั้งหมดนี่แหละฮะ
หกล้านจะเป็นเหลือหลักแปดอะ
เออนี่ไงนี่ไง นี่ไง
เอ้ยสิบสองล้าน
อันนี้เป็นชุดนะฮะเป็นชุด
สามใบ
สามใบ โอ้สามใบก็
เข้าเลยนะ
สามใบก็
หนึ่งห้าสี่
อันนี้เข้าเลยนะฮะหนึ่งห้าสี่
อืม
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านถ้าไปซื้อเลขท้ายหนึ่งห้าสี่ได้ก็ไปซื้อกันนะฮะ
นี่
นี่เข้าเลขแปลนะฮะ เลขแปลหนึ่งห้าสี่เข้าเลย
เพราะว่าโอเคนะ
อ่า
คือถ้า จะไม่อันนี้เรามันคือถ้ามันอย่างนี้มันเราก็เน้นข้อมูลเต็มที่แล้วเนาะ มันมีแค่ปกติมัน มีห้าทางนี้มันหายไปสองทาง เหลือสามทางก็พยายามเดาเต็มที่แล้วล่ะ คือยังไงก็มั่วละทุกคนอาจารย์นะ
อืม
<laughs> คือเป็นลักษณะเราทุกคนน่ะ นี่เราก็พยายามหาข้อมูลเต็มที่ทั้งลูกตัวยืนยันคือลูก ลูกทิ้งไม่ได้ปล่อยลูกมา ใครฝันยังไงก็ต้องมาใส่รูป
อืม
จับกลุ่มก็ต้องมาใส่รูป
อืม
ถ้าเลขไม่มีอยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์ออกน้อยมาก
อืม
นอกจากมันจะซับซ้อนอยู่ตัวเดียวที่ผมงงๆอยู่ บางครั้งก็เป็นประจำไอ้หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันนี่แหละ
อืม
กลัวแต่ตัวนี้อ่ะ หนึ่งกับเจ็ด บางครั้งมันก็เจอแบบนี้ แต่นี่อาศัยว่าเดากลุ่มนะเนี่ยเดา เดากลุ่มแล้วก็เดารูป และเดาลักษณะการออกแล้วหายไปสามงวดเราต้องเดาไว้หมดนะว่ารูปอะไรรูปอะไรแล้วไม่ใช่ว่ามันจะผ่านไปเฉยๆเราต้องเดารูป
อันนี้ลุงป๋องแบบคำนวณมา
คำนวณถึง
เป๊ะแล้วใช่ไหม
ก็ประมาณนี้ละ
เป๊ะแล้วใช่ไหม
แต่แทบจะฟันธงเลยแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่คิดว่ามันจะถูกหรือไม่ถูกมันก็ว่าสุดฝีมือละ
อ่า
คำนวณให้สุดฝีมือ
<laughs>
ก็เอานำมาเป็นแนวทางนำมาฝาก
อ่า
ถูก
อืม
นะ
ไม่ถูกไม่รู้
ให้ชมกันแบบฟรีๆ
ครับไม่ได้เสียเงิน
อ่าไม่ได้คิดสตุ้งสตังค์
เออ
ไม่ไม่ได้
ไม่ต้องเสียสตังค์
ไม่ได้อะไร
อ่า
ลุงป๋องบอกแล้วทำ
ได้แต่
คือให้
แล้วมี
happy
ให้ให้เป็นวิทยาทาน
ความสุข
ได้แต่ความสุข
ให้ เอฟ ซี
<laughs>
ทุกคน ถ้าโชคดีก็ผ่านมาก็
ลุงป๋อง
ก็แล้วแต่ <laughs> ไม่ไม่ว่ากัน
ซื้อ นู่นนี่นั่นมาฝากก็ได้แล้วแต่สีน้ำใจ
ไม่ไม่ว่ากัน ถ้าคุณเรียนสักลูกก็ไม่ว่ากัน <laughs> ก็ก็บอกเขาอย่างนี้ตลอดเป็นคนชอบบอกคนนะ
อ่า
อืม
คือเราคิดได้เราก็บอกเขาไป
อันนี้ลุงป๋องมีความสุขนะที่คัมภีร์ลุงป๋องเนี่ยได้มีประโยชน์แล้วนะลุงป๋
อืม
มัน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 
องเนาะ
คือคัมภีร์ลุงป๋องทำให้คนหมดหนี้หมดสินหลายคนนะ
อะไร ก็บางครั้งบางคนก็โอเค บางคนเขาเชื่อกะโอเค บางคนเขาก็มาถามข้อมูลเขาฝันก็มาบวกกัน
<laughs> อ่า
มันก็บอกว่าผมฝันเห็นแต่เก้างวดที่แล้วก็เป็นอย่างนี้อ่ะเขาบอก
เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สด
อืม แล้วเราจะมีไลฟ์สดเรื่องฝัน
อืม
มันช่วยได้
ครับ
อืม
บางครั้งเราฝันอ่ะเดี๋ยวจะบางคนอาจจะฝัน แล้วก็มาต้องมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันเรื่องหวย
อืม
มันจะสามัคคีกัน
มาช่วยสามัคคีชุมนุมช่วยกันคิดช่วยกันตีความหมาย
คือบางครั้ง บางครั้งก็ต้องใช้เซตคนอื่นช่วยด้วย แล้วก็จะดูลักษณะการฝันของแต่ละคน แล้วก็ต้องมาดึงเอา
อืม
มันช่วยได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็จะมีเซตที่แม่นๆ เราก็จะรู้เลย จากเราถามเขามาเยอะ
อืม
เรารู้คนนี้น่าจะฝันแม่นเรามองออกเลย เราว่าจะเน้นตัวนี้นะ เราก็โอเคจบ ถ้ามันตรงกันก็โป๊ะเลย ก็บางครั้งก็ต้องรอไลฟ์สด แต่ตั้งเวลาจะเอากี่โมงแค่นั้น <laughs> แค่นี้ละ
โอเค หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้จะเป็นแนวทางสำหรับนักเสี่ยงโชค ทุกๆคน
ก็
ฝากอะไรหน่อยครับลุงป๋อง
ก็ ก็ที่ทำนี่ที่มาทำจุดนี้ก็อยากสร้างความหวังให้ทุกคนนะเนาะ คือไม่อยากให้โมเมหรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่มีที่มาที่ไป
เออไม่มีที่มาที่ไป ก็พอจะรู้บ้างกันเลย ใครเชื่อก็
ให้
ใครสนใจก็
คือเป็น
แวะเข้ามา
ซื้อจากสูตรคำนวณ แล้วก็ทายผลสลาก
ประสบการณ์
สองสูตรมาผสมกัน
ทั้งทั้งหลายอย่างหลายเซนทั้งฝันทั้งอะไรทั้ง
อืม
รูปทั้งอะไรเราดึงมาหมด จากประสบการณ์ที่ทำมาก็อยากอยากให้ทุกคนนะนะ
อืม
คือไม่ใช่ว่าเป็นการอะไรที่เรียกว่าเจาะ
เปิดคัมภีร์
เปิดคัมภีร์เทวดา
คือต้องเปิดมันดูหลายที่
เปิดคัมภีร์
ที่มาลงเดี๋ยวนะไปมาจำไม่ได้โอ้ยเจอแล้ว โอ้โหจะไล่ยังไง คือย้อนปีเอาย้อนปีก่อนเนาะ
ครับ
เอาย้อนปีมันจะเป็นสองสามเก้าสองสองครั้งสุดท้ายมันออกสองหกทีนี้การพ่วงตัวเลขมันเก้าสองสองหลักสิบนั่นนี่แล้วเก้าสองสองตัวนี้ออกเก้าหนึ่งก็คือตรงนี้เก้าหนึ่งตอนนี้คือสองเก้าคือออกตรงๆแต่ว่ามันเว้นให้เราแบบลักษณะแบบนี้ผมเคยเจอนะถ้ามันเว้นสมมติออกสองเก้าแล้วมาออกสองหกห่างอย่างนี้ปั๊บคู่ต่อไปห้าสี่มันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ห้าสี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์คู่ต่อไปคืองวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ย
ตามผมเจอนะตามลักษณะที่ผมเจอคือมันจะไม่โชว์มันจะเว้นงวดหนึ่งคือโชว์คือว่ามันออกสองเก้าเสร็จอันนี้แปดแปดแปดเก้าหนึ่งมันโชว์สามปีที่แล้วแล้วหกสองเก้ามันก็โชว์ไม่เต็ม ทีนี้มาสองหกมันโชว์ไม่เต็มเลยมันห่างกัน แต่ต่อไปคือห้าสี่มันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะตามผมเจอนะนี่ลักษณะที่ผมเจอประจำท้ายสี่เหรอตัวนี้
คือยกท้ายสี่อ๋อที่ลุงป๋องส่งทางไลน์
ก็แจงให้หมดเลยจ้าประมาณนี้
คือยกท้ายสี่อย่างนี้ก็เข้าวินได้เลย
คือชัวร์ชัวร์คิดว่าชัวร์
คือเข้าวินแบบชัวร์ๆ
อืม
ก็มีตั้งแต่
ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ติดเน้นห้าสี่
แล้วที่เน้นเน้นคือสองสี่
ห้าสี่กับสอง
สามสี่
นี่แหละตัวที่มัน
แล้วก็ห้าสี่
เพราะว่าการเน้นคือมันมีที่มาอยู่ก็ดูไปตามลายที่เราท
อ๋อที่เน้น อืม ขอดูที่มาที่ไปหน่อย
ำอืม
คำของการเน้น
คือถ้าเป็นวันสงกรานต์เนี่ยเลขจะอยู่ตำแหน่งเก่าอาจจะมีศูนย์อะไรมานะ คือณวันที่สิบหกพฤษภาเนาะเพราะเมษาเนาะ
ครับ
เลขจะเกี่ยวกับวันสงกรานต์อาจจะมีเลขหนึ่งมา นี่แล้วก็ตัดช็อตมาที่วันกรรมกรคือวันที่สอง สองพฤษภา พวกนี้น่าจะมีเก้าเลข เก้ากับศูนย์อะไรจะมาอีก ทีนี้มาตัดเข้าวันพืชมงคล วันพืชมงคลส่วนมากโลกจะเป็นโค
อืม
งวดแต่มันเอามีสามมาออกแทนใช่ไหมแค่ตำแหน่งเดียวกันเพราะเลขกลุ่มนี้น่าจะเป็นประมาณ
อืม
หก หกเจ็ดแปดเก้า ที่ผมเดาไว้นะตามรูป ทีนี้เรามาเดาเพราะถ้าเลขมาตำแหน่งนี้ศูนย์จะมาสองงวดแล้วมาหกเจ็ดแปดเก้า พอมาถึงวันนี้เป็นวันพืชมงคล หกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็มาถึงวันนี้อะไรรูปอะไรนะวัวแล่น ทุ่งวัวแล่นเนาะ
ทุ่งวัวแล่น
หาดทุ่งวัวเล่น
ชุมพร
ก็จะเลขชุดนี้จะต่ำลงมาหน่อยตามตามคาดเดาไว้เลยนะ
แสดงว่างวดนี้เลขจะมาแบบต่ำๆหรือเปล่า
ก็ไม่ต่ำเท่าไหร่
กลางกลาง
ต่ำกลางอ่ะกลางต่ำ
อืม
กลางต่ำหมายถึง เลขมีแค่สี่ตัวตามผมคิดไว้ นี่เดาข้ามช็อตนะมั่วข้ามช็อตเลยล่ะ
มีประมาณสี่ตัว
<laughs> ถามถามว่าเดาข้ามช็อตนี่คือการมั่วข้ามช็อตด้วย
อืมเพราะว่างวดนี้คำนวณยาก
ถ้าแม่ง ยากเพราะฐานมันหาย
เพราะว่า ปกติไม่เคยมีหายแบบนี้
ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยมีมีจะต่อกันแล้วเห็นบันไดเลย แล้วเนี่ยใส่รูปแล้วเราดูกลุ่มเลข แล้วก็การลักษณะว่าการวางรูปของเขาบางครั้งเราก็ต้องเดารูปล่วงหน้าเหมือนกันนะ ว่ามันจะต้องออกรูปตัวนี้จะต้องมีอย่างนี้เราเดา ทีนี้ เมื่อกี้ที่นี้เราก็สรุปมาแล้วว่าเมนหลักมันก็จะมีแค่ว่า แต่มาแล้วทุ่งวัวแล่น
ครับ
ถ้าดูกลุ่มเลขมันก็อยู่ประมาณนี้สองสามสี่ห้าตามหลักมันจะอยู่แค่นี้นะ
ครับ
นี่เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะที่ กลัว เอฟ ซี จะไม่เข้าใจมันเดี๋ยว
ถอดรหัส
<laughs> ถอดรหัส
จากปกฉลาก
จากปกสลาก ประมาณนี้แต่ว่าม้วนนิ่มก็ใช่ แต่มันเดาข้ามงวดสามงวดนะ แต่อาจารย์ทุกคนก็เดาแล้วนะ
ครับ
เป็นการคาดเดา
ก็เป็นการคาดคะเน
คาดเดาแต่ของเราก็มีหลักการเนาะ
ใช่คาดเดาอย่างมีหลักการ
อืมคือว่าผมจะเดากลุ่มมาระหว่าง ต่อจากเมษาวันที่หนึ่งก็จะเป็นศูนย์ แล้วก็ยังศูนย์พ่วงอยู่สองงวด และจะมาวันพืชงวดเมื่อกี้ปกติถ้ามันไม่ออกทดแทนมันก็น่าจะมีหกเจ็ดแปดเก้า แต่ทีนี้พอจากงวดมาถึงงวดนี้เลขมันจะลดหลั่นต่ำมา
อืม
ปกติสองสามสี่ห้าปกติถ้าเราจับคู่มันก็มันกี่ตัวผมไม่ได้คิดไว้ ปกติมันจะสองสามสี่ห้ามาก็นี่แหละกลุ่มมันที่มาเนี่ยนี่คิดทดไว้แล้วนะ
คืออันนี้คือคือ
มันไม่มีตัวนี้
ตัวข้ามช็อตอะ
ตัวข้ามช็อตจะมาก็จะมีเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้า
นี่คือปกติมันจะมาอย่างนี้สองตัวคือชัวร์
คือสองสามสี่ห้าจะมีมาสองตัวแน่นอน
คือเราถ้าเอาสี่ท้ายก็สามสี่สองสี่ห้าสี่
อ
อืมื
ม
แต่ละ
แล้วที่ตัวเน้นๆล่ะเห็นใส่ดอกจันไว้สองห้าสี่ล่ะ
คืออันนี้มัน มันเคยทำมันเคยออก มันก็จะเป็นเลขสามตัวเนี่ยใครจะชอบยังไงก็สลับเอาเอง
อืม
แต่สี่หาง
สี่หาง บินสี่
หนัก
บน
หนักโต๊ด
อ๋อหนักโต๊ด หนักโต๊ด
สิบบาทคูณร้อยแบบนี้นะ
อ่าสิบบาทคูณร้อย
ซื้อแปลกๆ
อืมหนักโต๊ด ลุงป๋องชอบเลขอะไรมากที่สุดตรงเนี้ย
ถ้าว่าตามฝันก็ชอบสี่ท้ายก็ห้าสี่ละ
อืมคือซื้ออะไรให้มันติดสี่ท้ายว่างั้นเถอะ
อืม อาจจะเพี้ยนไปบ้างก็เป็นหกสี่เจ็ดสี่กันแล้วแต่
อืม
อันนี้สามตัว
สามตัว
อันนี้คือมันตัวที่ที่ข้ามช็อตลองคิดดูว่ามันน่าจะใช่ไหม
ข้างบน
อืมคือถ้าให้คะแนนเต็มร้อยให้กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้มันก็ใกล้ๆอยู่นะตัวนี้
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเหรอ
โอ้ยอย่าปั่นประมาณนั้น
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะลุงป๋อง
<laughs> มันข้ามช็อตเดาข้ามช็อตนะนี่
เดาข้ามช็อตอืมซึ่งยากมาก
แต่คือก็ถือว่าไม่ยาก
อืม
เพราะว่าเราสี่มาแน่นอนก็ไม่น่าจะพลาดอะไรสักอย่างนะ ก็พูดขนาดนี้ก็ไม่น่าจะว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ
อืมโอเคเข้าใจ
ไม่น่าจะพลาด
ว่าสี่สี่อ่าสี่มาแน่อ่าแต่ไม่รู้สี่มากับอะไร
<laughs>
อะไรจะอยู่หน้าสี่ไม่รู้
อันนี้ก็ ไม่รู้แต่ว่าก็อยู่กลุ่มนี้อ่ะ
หลังจาก อ่าแต่จะน่าจะเอามาเกาะกลุ่มแบบนี้
ก็ประมาณนี้ถ้าก็ออกมาตัวนี้คือว่าโอเคเข้าเป้า
อืม
แล้วก็จะบันไดเราจะง่าย
เลขล่างสุดอะไรห้าสามห้าสามสี่แล้ว
ห้าสามสี่ก็ยังเป็นสี่ท้ายเหมือนเดิม
อ๋อ ห้าสามสี่สองห้าสี่สองสามสี่สองห้าสาม แต่เลขหลักๆก็จะมีสองมีสามมีสี่มีห้า
จ้ะ